สวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับทางด้านของอัปเดตเมกาโลดอนนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาสอนหาหิน fragment ทั้งหมด สี่ เม็ดด้วยกันนะครับผมนะว่าแต่ละเม็ดนั้นซ่อนอยู่ตรงไหนหาได้จากที่ไหนกันบ้างนะครับผมนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมนะเจ้าหิน fragment นี้มีประโยชน์ในการที่เอามาใส่นะครับผมนะแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะในการเปิดประตูหรือว่าไขกุญแจเพื่อที่จะไปต่อนั่นเองนะครับก็แต่ละเม็ดเนี่ยนะครับผมนะมีความยากง่ายแต่ละอันเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมนะอันที่ยากที่สุดพี่มองว่าน่าจะเป็นอันนี้เพราะว่ามันเป็นการที่เรียกว่าต้องเสกขึ้นมานะครับผมนะหรือว่าเป็นการซื้อโทเทมไปเปิดนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปรับชมรับฟังกันเลยแต่ก่อนไปเหมือนเดิมนะครับผมนะที่ Bajodshop นะครับผมนะมีไก่ตัน map ตกปลานี้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ map อื่นๆอีกมากมายนะครับผมนะหากใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเริ่มกันที่เม็ดแรกนะครับผมนะก็จะเป็นเม็ดสีฟ้าแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะหาง่ายมากนะครับผมนะโดยการที่เรามาที่น้ำตกตรงนี้นะครับผมนะฮะอ่าให้เรานะครับผมนะดำลงไปแบบนี้เลยนะครับผมนะอ่ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะสามารถกด E เก็บได้เลยนะครับผมนะไม่ต้องเสียตังค์นะครับผมนะเก็บได้ฟรีๆเลยนะครับคุณผู้ชมฮะต่อมาเนี่ยเป็นก้อนสีม่วงนะครับผมนะฮะหาได้จากการที่เราตกปลานั่นเองนะครับผมนะฮะก็ตกได้จากตรงนี้นะครับผมนะฮะใครตกได้จากที่อื่นก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะแต่พี่ตกได้จากตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะเป็นก้อนสีม่วงๆเนาะเออตกไปเรื่อยๆครับผมนะจนกว่าจะออกนั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยเป็นก้อนสีเขียวนะครับผมนะฮะอันนี้บอกค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับผมนะเพราะว่ามันลึกลับนะคุณผู้ชมฮะคือมันอยู่ทางด้านของน้ำตกชั้นที่สองนั่นเองนะครับผมนะฮะจำ เอ็น พี ซี ตัวนี้ให้ดีนะครับผมนะแล้วก็ทำการมุ่งหน้ามาทางขวาหรือทางเออทางขวานั่นแหละคุณผู้ชมมาถ้าจะถูกแล้วทางขวานะครับผมนะฮะวนไปเรื่อยๆนะฮะอ่าถ้าขึ้นได้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ วนขวามาเรื่อยๆนะครับผมนะเราจะเห็นทางด้านของเถาวัลย์หรือว่าต้นไม้แบบนี้นั่นเองนะครับผมนะอ่าให้เราทำการโดดลงไปเลยครับนี่มันจะมีถ้ำเล็กๆอยู่นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมนะครับผมนะในการขายโทเทมนะครับผมนะให้เราทำการซื้อโทเทมนี้ด้วยนะครับผมนะเพราะว่ามันจะเป็นโทเทมในการที่เราจะไปหาหินก้อนสุดท้ายกันนั่นเองนะครับผมนะอันดับแรกก็คือถ้ามีเงินก็ซื้อเบ็ดไปด้วยนะครับผมนะเออนะฮะเจอเบ็ดเฉยเลยเป็น Phoenix Rod นั่นเองเนี่ยครับผมนะก็เป็นเบ็ดใหม่ Phoenix เนาะอ่าโอเคพี่ซื้อไปแล้วล่ะนะครับผมนะแต่เข้าไปรีวิวทีหลังละกันนะครับส่วน fragment สีเขียวเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะเพราะว่ามันน่าจะติด cooldown อยู่ทีนี้เนี่ยผมนะทำการซื้อ Eclipse ไปเลยนะครับผมนะในการเปิดนั่นเองนะครับผมนะอ่าซื้อมาแล้วนะครับผมนะหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการ search นะครับอ่าเจอแล้วนะครับเป็นโทเทมนะหลังจากซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับผมนะเราอย่าเพิ่งกดนะครับผมนะให้เราทำการไปหาอันต่อไปกันเลยนะครับผมนะนั่นก็คืออันเจ้าสีส้มนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าเจ้าสีส้มนี้เนี่ยมันอยู่ชั้นที่สามนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวทำการขึ้นไปบนสุดเลยละกันนะคุณผู้ชม fragment ก้อนสุดท้ายนะครับผมนะหรือว่า fragment สีส้มนั่นเองนะครับผมนะค่อนข้างที่จะหายากที่สุดแล้วนะครับผมนะเพราะว่ามันอยู่จุดที่สูงที่สุดของเกาะนี้เลยนะครับผมนะหรือว่าน้ำตกชั้นที่สามนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าหินนี้เนี่ยนะครับผมนะถ้ามันจะเกิดมันจะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะอ่าถ้าใครเก็บได้ก็เก็บแต่ถ้าใครเก็บไม่ได้แนะนำว่าให้ซื้อโทเทมนะครับผมในอันที่พี่พาไปซื้อเมื่อกี้นี้มันชื่อว่า Eclipse นะครับผมนะฮะก็สามารถกดหนึ่งครั้งหรือว่าเสกหนึ่งครั้งอ่ะไม่เสกเลยอ่าอันนี้เลยนะครับผมนะสามารถกดเสกไปหนึ่งทีแบบนี้นะครับปึ้งอ่า มันถ้ามันเป็นแบบนี้แสดงว่าเราสามารถเก็บซื้อได้แล้วแน่นอนนะครับผมเพราะว่าหินสีส้มๆนี้รู้สึกว่ามันจะเปลืองที่สุดแล้วคุณผู้ชมเอาล่ะในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันผมสำหรับการหาหินทั้งหมดทั้งสี่ก้อนด้วยกันนะครับผมนะถ้าใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายไปละ
So you're still thinking.